เหรียญรเก้าหายาก เก้า วาระ น่าสะสม จะมีเหรียญอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เหรียญทรงผนวชรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดสร้างโดยกองทัพภาคที่สามค่ะ เหรียญนี้นะคะผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษก พิธีใหญ่ มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมปลุกเสกค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ ภปล มีข้อความว่ากองทัพภาคที่สาม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญรเก้าทรงผนวช มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้ออาปาก้า แล้วก็เนื้อทองแดงค่ะ เหรียญรเก้า อนุสรณ์มหาราชสามรอบ เนื้ออัปปาก้าค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยหก เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระชนมายุครบสามรอบ หรือ สามสิบหก พรรษาค่ะ เหรียญนี้นะคะ รูปแบบเป็นเหรียญเสมาขอบเรียบค่ะ ด้านบนมีห่วงค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ ตรงกลางเหรียญเป็นพระบรมรูปครึ่งพระองค์ของรัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์เบื้องขวาค่ะ ใต้พระบรมรูปเป็นพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ ตรงกลางเป็นตาพระบรมราชวงศ์จักรี เบื้องบนมีข้อความว่า อนุสรณ์มหาราช ด้านล่างมีข้อความว่า เฉลิมพระชนมพรรษา ครบสามรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหก เหรียญนี้นะคะ ผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ที่อุโบสถวัดราชบพิตรค่ะ เหรียญดีพิธีใหญ่ ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านค่ะ เหรียญรัชกาลที่เก้า พระราชทานให้ชาวเขาใช้แทนบัตรประชาชน หรือที่เรียกกันว่าเหรียญชาวเขาค่ะ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญนะคะ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้ออัปปาก้า สังเกตด้านบนนะคะจะมีห่วงค่ะ จัดสร้างขึ้นในปีพศสอง พันห้าร้อยหก ค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันนะคะ เป็นรูปแผนที่ประเทศไทย ริมขอบด้านบนมีข้อความว่า เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขา ตรงกลางเหรียญนะคะ จะมีตัวอักษรย่อเป็นตัวอักษรย่อของจังหวัดค่ะ อย่างที่เห็นในรูปนะคะ มส ย่อมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ส่วนตัวเลขนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลัง เป็นตัวเลขที่ใช้แทนเลขบัตรประชาชนค่ะ รัชกาลที่เก้านะคะ พระองค์ได้ทรงนำเหรียญเหล่านี้ไปพระราชทานแก่ชาวเขาตามจังหวัดต่างๆ ประมาณ ยี่สิบ จังหวัดค่ะ รวมทั้งหมดกว่า สองแสน เหรียญค่ะ ทุกเหรียญจะมีอักษรย่อของแต่ละจังหวัดตอกอยู่ที่ด้านหลังเหรียญ พร้อมทั้งมีหมายเลขประจำเหรียญตอกกำกับอีกด้วยค่ะ ตัวย่อของแต่ละจังหวัดนะคะ กำแพงเพชรตัวย่อกพ ประจวบคีรีขันธ์ตัวย่อปข เพชรบุรีตัวย่อพบ เลยตัวย่อรย ลำพูนตัวย่อรพ อุทัยธานีตัวย่ออน เพชรบูรณ์ตัวย่อพช พิษณุโลกตัวย่อพล ราชบุรีตัวย่อรบ ลำปางตัวย่อรป น่านตัวย่อนอน ตากตัวย่อตก เชียงรายตัวย่อชล แม่ฮ่องสอนตัวย่อมส เชียงใหม่ตัวย่อชม และสุโขทัยตัวย่อสท ซึ่งหายากมากค่ะ และมีอีกสี่จังหวัดนะคะที่มีชาวเขาแต่ไม่มีข้อมูลเหรียญคือ จังหวัดกาญจนบุรี แพร่ สุพรรณบุรี และพะเยา จะรวมอยู่ในจังหวัดเชียงราย สมัยนั้นยังไม่แยกออกเป็นจังหวัดค่ะ เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานี้นะคะ เป็นเหมือนบัตรประชาชนสำหรับชาวเขาพกพาไปตามที่ต่างๆ แสดงว่ามีการขึ้นทะเบียนสัญชาติไทยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อมีการสำรวจสำมะโนประชากรชาวเขาอย่างทั่วถึงแล้ว ทำให้ชาวเขาเผ่าต่างๆ ได้รับสัญชาติไทยอย่างถูกต้อง ความจำเป็นในการใช้เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขาก็หมดไปค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขาได้กลายเป็นของสะสมสำหรับวงการพระเครื่อง และนักสะสมเหรียญกระสาบค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นของเก่าแล้ว เหรียญนี้นะคะ เป็นของพระราชทานจากรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
เหรียญรเก้าที่ระลึก เหรียญคุ้มเกล้า พ ศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญมหามงคลคุ้มเกล้า จัดสร้างขึ้นสามเนื้อค่ะ คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวโลหะ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นพระปรมาภิไธยย่อภปรค่ะ เหรียญคุ้มเกล้าในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินค่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญนี้นะคะมีพิธีใหญ่นะคะ พิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากๆ สี่วันสี่คืน รวมเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูปร่วมทำพิธีค่ะ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะคะ เนื่องในวาระครบรอบ สามสิบ ปี ของการให้บริการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ กองทัพอากาศก็คือได้ดำริสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินขนาดใหญ่สูง สิบสอง ชั้น โดยวัตถุประสงค์นี้ก็คือเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ เหรียญคุ้มเกล้า รเก้า เนื้อเงินพิมพ์เล็ก เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ มาเทียบกับพิมพ์ใหญ่ให้เห็นค่ะ เหรียญนี้นะคะ พิมพ์เล็กเนื้อเงินผลิตน้อยหายากค่ะ ส่วนเหรียญใหญ่ข้างๆนี้จะเป็นเนื้อนวะนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เหรียญคุ้มเกล้าเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ จัดสร้างและผ่านการปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ มีข้อความว่า โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ครบ สามสิบ ปี ขอบด้านล่างเหรียญนะคะ จะมีข้อความว่า พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีพระปรมาภิไธยย่อภปรค่ะ
มาดูความแตกต่างของเหรียญ ห้า บาท รเก้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กันค่ะ
เหรียญนี้เป็นเหรียญ ห้า บาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ด้านหน้าเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ค่ะ ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่า สยามินทร์ รัชกาลที่ เก้า มาดูด้านหลังเหรียญค่ะ จะมีรูปครุฑเฉียงอยู่ค่ะ และมีข้อความด้านบนประเทศไทย ตรงกลางเหรียญมีข้อความบอกราคา ห้า บาท ด้านล่าง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เหรียญนี้วันที่ประกาศใช้วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ มาดูอีกเหรียญนึงค่ะ เหรียญ ห้า บาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ด้านหน้าเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ ตรงกลางเหรียญมีรูปครุฑนะคะ แล้วด้านบนจะมีข้อความ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กลางเหรียญจะมีข้อความตัวเลขบอกราคาเป็นเลขไทยและเลขอาราบิกค่ะ ห้า บาท ด้านล่างเหรียญมีข้อความว่าประเทศไทย เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ข้อความตรงกลางระหว่างข้อความบาทและประเทศไทย จะมีตานกวายุภักษ์ภายในตานกวายุภักษ์นะคะ จะมีเลขย่อของปีพุทธศักราชที่ผลิตเหรียญออกมาใช้ค่ะ คือ ยี่สิบเก้า ค่ะ ตัวเล็กมากๆค่ะ ต้องใช้กล้องส่องดูถึงจะเห็นค่ะ วันที่ประกาศใช้เหรียญนี้ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
เหรียญนวมหาราช เหรียญนวมหาราช เฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ สร้างมาทั้งหมด ห้า ชนิดค่ะ คือ ทองคำ เงิน นวโลหะ บรอนซ์ ทองแดง เหรียญนวมหาราช มีพระรูปของมหาราชของชาติไทยทั้ง เก้า พระองค์ ตั้งแต่สมัยล้านนาจนถึงสมัยรัชกาลที่ เก้า
เหรียญนี้นะคะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ และพระบุญญาธิการของพระมหาราชของชาติไทย และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดช และเพื่อให้ประชาชนได้มีวัตถุมงคลไว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองค่ะ เหรียญนี้นะคะ กรมศิลปากรออกแบบ กรมธนารักษ์ดำเนินการสร้าง และประกอบพิธีมหาราชาภิเษกเหรียญนวมหาราช ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วค่ะ สมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นประธานจุดเทียนชัย มีพระภาวนาจารย์จากทั่วประเทศเจริญสมาธิภาวนาค่ะ คำว่านวะมีสองความหมายค่ะ ความหมายหนึ่งแปลว่าใหม่ อีกความหมายหนึ่งแปลว่าเก้า ดังนั้นนะคะ คำว่านวมหาราชจึงมีสองความหมายคือ มหาราชเก้าพระองค์ และมหาราชองค์ใหม่ คือรัชกาลที่เก้าค่ะ มหาราชเก้าพระองค์ที่อัญเชิญพระรูปมาไว้ในเหรียญมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง พญามังรายมหาราช มหาราชแห่งอาณาจักรล้านนาไทย สอง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัย สาม สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาราชผู้ทรงเป็นวีรมหากษัตริย์ สี่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช บิดาการทูตไทย ห้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มหาราชแห่งกรุงธนบุรี ผู้กอบกู้เอกราช หก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ปฐมบรมราชจักรีวงศ์ เจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราชของชาวไทย แปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก มหาธีรราชเจ้า มหาราช ผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ของชาติไทย เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มหาราชผู้ทรงเป็นพระธรรมราชา และพระมหากษัตริย์ยอดนักพัฒนาค่ะ เหรียญนวมหาราชเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่ควรค่าแก่การเก็บไว้เพื่อสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองค่ะ เหรียญเงิน สิบ บาท รัชกาลที่เก้า ครองราชย์ครบ ยี่สิบห้า ปี พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ริมขอบเหรียญมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ครองราชย์ครบ ยี่สิบห้า ปี ด้านหลังเหรียญมีพระปรมาภิไธยย่อ ภปรค่ะ ด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย เก้า มิยอ สองห้าหนึ่งสี่ ด้านล่างมีข้อความบอกราคา สิบ บาท เหรียญรเก้าชนิด ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ สิบ สตางค์ และ ห้า สตางค์ ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายค่ะ ด้านซ้ายมีพระปรมาภิไธย ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ เป็นรูปตาแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ห้า ด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย ด้านล่างมีตัวอักษรและเลขไทย บอกปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตรงกลางเหรียญมีข้อความบอกราคา เหรียญแรก ห้าสิบ สตางค์ เหรียญที่สอง ยี่สิบห้า สตางค์ เหรียญที่สาม สิบ สตางค์ เหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญเล็กเลย ห้า สตางค์ เหรียญเหล่านี้นะคะ ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ
เคยเห็นเหรียญ สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ และ หนึ่ง สตางค์กันบ้างไหมคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ เหรียญทั้งสามนี้ไม่ได้นำออกไปใช้ค่ะ แต่ผลิตขึ้นเพื่อใช้ในทางบัญชีเท่านั้นค่ะ วัสดุที่นำมาผลิตเหรียญนี้นะคะ สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ และ หนึ่ง สตางค์ คืออลูมิเนียมค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันนะคะ เหรียญ สิบ สตางค์ ด้านหลังจะเป็นรูปพระเจดีย์พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครค่ะ เหรียญ ห้า สตางค์ ด้านหลังจะเป็นรูปพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐมค่ะ เหรียญ หนึ่ง สตางค์ ด้านหลังจะเป็นรูปพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนค่ะ